เลยนะ แต่ว่ามึงคักๆ ก็มีแต่เห็ด
พี่น้อง ไก่เต็มตาแล้วครับ โอ้ ได้คัก ได้คักพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ นัดอีสานบ้านโนนสะอาดครับ มื้อนี้มาหาอยู่หากินคือเก่าล่ะพี่น้อง มาเก็บเห็ดครับมื้อนี้ ลุ้นซอยกันได้บ่ได้ก็ได้พี่น้อง แต่ว่าพ้อไว้แล้วครับ นี่พี่น้อง อุ้ยครับ
อันนี้ไข่มันเด้อค่ะ
พี่น้องเอ้ย
ไข่เห็ดนกขุมบา
ไข่เห็ดนกขุมบาครับ เห็ดยูคาขาวครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดครับ พุ้นครับ อาเรางัดเอางัดเอาพี่น้องเบิ่งครับ อุ้ย งามหลายเด้อพี่น้อง มา มา มาเก็บเห็ดนำกันครับ บ้านโนนชาดครับ อำเภอเมืองพลครับ จังหวัดขอนแก่นพี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามหน่อยเด้อครับ อีสานบ้านโนนสะอาดพี่น้องเอ้ย ยูทูบช่องใหม่พี่น้อง ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย ณ ที่นี้ครับ นี่อ่ะ อู้ คักคักคักพี่น้อง
นี่ไข่มันเด้อค่ะ ไข่เห็ดค่ะ บ่แม่นไข่มัน
<laughs>
สะออน
เพิ่งมาครับพี่น้อง นี่ครับ
สะออน
เพิ่งมาพี่น้อง ลุ้นไปกันครับ เบิ่งไปนำกันยาวๆ โดนๆ พี่น้องเอ้ย นี่ครับ ผมก็เพิ่งมาครับ ไปพี่น้องเฮาไปลุ้นซอยกันอีกครับ นี่พี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ เห็ดยูคาขาวหรือเห็ดนกขุมบาพี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้อง โอ้ เพิ่นว่ามันอยู่เป็นจุ่มแม่นดีๆ เลยครับ เพิ่นว่าต้องค่อยๆ หาครับ หาเก็บเห็ดก็เก็บเห็ดแหละพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดออกก็มาเฮ็ดคลิปเก็บเห็ดให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ดีดีเด้อพี่น้อง เห็ดหมู่นี้ครับ ต้องเบิ่ง ต้องค่อยๆ เบิ่งนี่ครับ พ้อบ่อาทางนั้น พุ้นพี่น้อง อาเดอีสานบ้านโนนสะอาดเราก็เก็บอยู่ฝั่งพุ้นแหละครับ เปิดงอกๆ อยู่พุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ป่ายูคาพี่น้อง มื้อนี้มาสามคนกับผู้เฒ่า ผู้เฒ่าก็ไปหาต่อนกอยู่พุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งกันยาวๆ ลุ้นกันโดนๆ พี่น้อง มาก็เสี่ยงเอาครับ มาหาอยู่หากินเนาะพี่น้อง มื้อได้บ่ได้ล่ะครับ มื้อหมานบ่หมานนะครับ ไป หาอีกก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่พี่น้อง พี่น้อง พ้อแล้วครับ พ้อแล้ว อู้ ดอกงามอยู่ครับ แต่ว่าคือมีดอกเดียวเนาะพี่น้อง นี่ครับ เกิดอยู่ผู้เดียวตุ้มมุมเลยครับ งามคักครับ ดอกนี้ดอกใหญ่ครับ อุ้ย พี่น้อง ดอกนี้ พ้ออีกแล้วครับ อุ้ย นี่ นี่พี่น้อง นี่ครับ โอ้ ละเบิ่งผมย่างเหยียบทุกคน มุ่นปุยเลยครับ โอ้ เสียดายเด้เนาะ ย่างเหยียบนี่ครับ อู้ เกิดขึ้นครับ มุ่นเบิดครับ ฮอยมดเจาะ ฮอยแมงเจาะพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง พ้อแล้วครับ เกิดเป็นจุ่มคือจั่งเพิ่นว่าอีหลีเด้ครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ทุกคน ครับ ทรงคืออยู่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ครับ อาจสิได้แกงอยู่ครับพี่น้อง นี่พี่น้องครับ เจออีกแล้วครับ มันมันมันเด้อมื้อนี้ มาสามคนแข็งๆ ครับ สามมุมเลยครับมื้อนี้ ป่าใหญ่เด้ครับ ป่ายูคาป่านี่พี่น้อง ทรงป่าใหญ่อยู่ครับพุ่น เก็บมื้อนี้ฮอด 6 โมงก็บ่ทั่วป่าดอกพี่น้องผมว่า ไปหาอีกพี่น้องเฮา หาพ้ออีกดอนครับ พ้อแล้วพี่น้อง พ้อแล้วครับ พี่น้องเอ้ย เจอแล้วครับ เจอแล้วครับ ว่าสิมาหาเก็บเห็ดขมบ่มีครับ พี่น้อง นี่แก่โพดครับ นี่ อู้ จุ่มนี่นะพี่น้อง งามคักครับ นี่ครับ เพิ่งขึ้นมาจากดินใหม่ๆ เลยครับ พี่น้อง แม่นเบิดเลยครับ โอ้ หมาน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  มื้อนี้หมานแล้วพี่น้องเอ้ย สิได้แกงแล้วครับ พี่น้อง โอ้ ไข่น้อยๆ เต็มเลยครับ พี่น้อง โอ้ มือผมก็ได้เนาะ จุ่มเลยครับ พี่น้อง หม่องเดียวครับ หม่องเดียวพี่น้องเอ้ย ครับ มื้อนี้เก็บเห็ดยูคาพี่น้อง มื้อรุ่นสิพาไปเก็บเห็ดตะไคร้พี่น้องเอ้ย นี่ครับ เห็ดยูคาขาวครับ สุดยอดเด้อพี่น้อง ป่นนี่ โอ้ แซ่บคักครับ ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง ไว้มาเมื่อกี้ครับ ออกเป็นหมู่ครับ เป็นกลุ่มครับ นี่ครับ ทางในก็มี เอ้ย คักละอาเฮามื้อนี้เฮา สุดยอดเลย โอ้ พี่น้อง ผมเหยียบครับ ติงคิงบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย อยู่จ่อๆ กันเลยครับนี่ ไปแฮงบ่ได้ครับ นี่พี่น้อง เฮ้ย ถ้าเขาเจ้ารู้นี่บ่ยั้งเด้ครับนี่ ให้ว่าแห่มาพอกันกับเอาบุญเด้พี่น้อง ปันเอาบุญเด้ครับ แตกบึ้มๆ เลยครับ นี่ผมมา ผมคิดว่าสิออกครับ คิดว่าโคกนี่สิออกนะพี่น้อง นี่ครับ ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ จุ่มนี่ได้เป็นแกงครับ จุ่มนี่พี่น้องเอ้ย จุ่มนี่ได้เป็นแกงครับ โอ้ ยอด สุดยอดพี่น้อง นะครับ ฮอยมันเงื่องขึ้นพี่น้อง อุ้ย แผ่นดินขึ้นมาเลยครับ เงื่องแผ่นดินขึ้นมาครับ น้องเอ้ย คักอีหลีครับ นี่แม่นเด้พี่น้อง แตกๆ จังซี่ แม่นอีหลีครับ โอ้ย ตุ่มนี้นะพี่น้อง คักดีครับ ดอกเน่าแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ อาเล่อีสานเมืองสัตว์ สงสัยพ้อเห็ดพี่น้อง บ่ปากบ่ติงเลยครับ เงียบปิ๊ดปานบักหอยไข่พี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้อง ผมตั้งตาตั้งครับ ใส่เห็ดแม่พี่น้องเอ้ย ว่ามันหักเบิดแล้วบ่ครับ นี่แม่พี่น้อง ตั้งตาใส่ไหมครับ เด้อ เก็บเห็ดนำกันพี่น้องเอ้ย จุ่มเดียวครับ ถึงหักกระพองกัน ดอกแก่บ่ดอกพี่น้อง ครับ โอ้ สองดอก ดอกนี่งามครับขนาดนี้พี่น้อง อาเล่อีสานบ้านโนนชาดบ่ปากบ่ติงเลย อา เป็นไดอา มีบ่ โอ้ มีอยู่นะพี่น้อง ผมก็ตกถืกบวกคือกันนะพี่น้องเอ้ย บ่ปากบ่ติงคือกันล่ะ อักเอาเฮา อักเอาพี่น้องเฮา <laughs> เจออีกแล้ว พี่น้อง ข้างใน โอ้ คักอีหลีครับ โอ้ พี่น้อง ยกมือขึ้นหมุนเบิดเลยครับ กลุ่มเดียวพี่น้อง ก็กลุ่มเดียวครับ นี่พี่น้อง เปิดออกไปมีไปเรื่อยๆ ครับ ป๊าดโธ่ คักอีหลีครับ มื้ออื่นสิบ่แตกบึ้มๆ บ่เนาะ คนนี่เนาะ น้องเบิ่งผมยกนี่ขึ้นนะครับ พี่น้อง ขาวจากผักอยู่ มีทั้งไข่ทั้งลูกครับ นี่พี่น้อง เบิ่งจุ่มนี่ครับ หักไว้ บ่ได้เอามีดเอาเสียมมาพี่น้องเอ้ย เอานิ้วจกเอาจั่งซี้ล่ะครับ สุดยอดแล้วครับ โอ้ย ฮ้อนแล้ว ฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ย เน่าครับ จุ่มนี่นะพี่น้อง ปื๊ด ห้าดอกครับ หกดอกพี่น้อง มุนกับห้องกันครับ หกเจ็ดดอกครับ พี่น้อง อึ๊บ ครับ หม่องเดียวเด้พี่น้องนี่ นี่ผมเก็บมาพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ ฮอยผมเคลียร์มานี่ครับ ฮอดหาบ่ทันดีเด้พี่น้อง เดี๋ยวสิกลับมาเคลียร์อีกครับ เอาหมู่เห็นง่ายๆก่อน ให้พี่น้องเบิ่งครับ พี่น้องขนาดอยู่ไกลๆยังบ่เห็นครับ คนเบิ่งติล่ะ ผมคาดว่าน่าจะออกไปเป็นผืดเลยล่ะครับ น่าจะเป็นยาวไปจั่งซั้นล่ะพี่น้อง ผมคาดว่า เป็นไปตามที่คาดอีหลีพี่น้องเอ้ย มันผมเหยียบเพิ่งเบิดเลยครับ พี่น้อง ดอกงามคักครับ เบิ่งจุ่มนี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พี่น้อง แปด เก้า 10 11 12 13 พี่น้อง นะครับ พี่น้อง 14 15 16 17 18 พี่น้อง 19 20 21 22 23 24 พี่น้อง โอ้ นับบ่หวาดบ่ไหวดอกครับ หลายคัก หลายคักพี่น้องเอ้ย ถือว่าหลายคักอยู่ครับ นี่หน่อยเหี่ยยังแล้วพี่น้อง สองดอกครับ ใส่ก็บ่ถืกตาแล้วพี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง เอาเก็บก่อนพี่น้อง จะเข้าครับ โอ้ ครับพี่น้องครับ นี่ เก็บมาโดนเติบแล้วครับ ก็มีอยู่ครับ หลายคือเก่าล่ะพี่น้อง เก็บมาโดนเติบคักแล้ว ก็ว่ามันได้หลายคักอยู่ครับ นี่พี่น้อง
ถุงยางก็สิเต็มแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
คุณครับ ผู้เฒ่าก็
ถุงยางก็สิเต็มแล้ว
ถุงยางก็สิเต็มแล้ว แล้วว่าพี่น้องเอ้ย หุบเข้าเก็บเลยครับพี่น้อง ใกล้เต็มตาแล้วพี่น้อง ถ้าเบิ่ง ถ้าเบิ่งครับ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง พี่น้อง แม่นเบิดเลยครับ มีแต่เห็ด จุ่มๆ จิ้มๆ อยู่นี่ครับ โอ้ มื้อนี้หมานคักพี่น้องเอ้ย ฟุกคัก นี่
เด้อพี่น้อง ผู้อยู่ไกลบ่ทันได้เก็บเห็ดมาเมือง เนี่ยทางพี่มีแต่แนวเดียวเลยพี่ มึงเห็นแต่แนวเดียวแล้วออกผู้ลูผู้ลีอยู่พี่ หลายคักบ่เห็ด
หลายคักเนาะพ่อเนาะ โอ้ ออกหลายคักครับพี่น้อง เดี๋ยวครับ ออกนำคลองรถเพิ่นไถแม่พี่น้อง ในป่ายูคาครับ
แม่นเบิดเลยนี่พี่น้องเอ้ย มึงเอาเด้อนี่ ผู้ลางคนก็ว่ามันใบยูคาเลยนี่ แต่ว่ามึงคักๆ ก็มีแต่เห็ด
พี่น้อง ใกล้เต็มตาแล้วครับ โอ้ ได้คัก ได้คักพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเบิ่งกับป้านี่กลับเมือบ้าน
นี่ก็แม่นเด้ครับนี่ นี่ก็แม่นครับนี่ กุ้มๆ จิ้มๆ อยู่นี่พี่น้อง หักกระปองกันครับ
นี่ก็เห็ดเด้อนี่ นี่ก็แม่น ออกลักษณะนี้แหละ นี่ก็แม่น เปิดออกมีแต่เห็ดทั้งหัก ทั้งเหยียบทั้งเตะทั้งมอง
หักง่ายเนาะ
ก็พอเห็นน่ะมันเสียก็ได้ นี่ดอกนี้งามครับพี่น้อง มึงเด้อ นี่แหละดอกนี้งาม แต่มันผู้สาวก็ 14 15 แล้วนี่
<laughs>
หาดูของพ่อดูพี่น้องเอ้ย วันนี้เมือบ้านแล้ว ไปเล่นไก่ตกดินแล้ว
เข้าบ้านแล้วล่ะครับพี่น้อง โอ้ ได้คักอยู่ครับ เกือบเต็มตาไปเลยพี่น้อง เบิ่งปากกะตาครับนี่
ทางใดก็แม่นงวกไปทางใด
เกือบเต็มครับ ผมเก็บ
เดี๋ยวมาเบิ่งเสียง ทั้งเหยียบกินก็มีบ่เห็น
นี่แหละครับ ป่ายูคาครับพี่น้อง หม่องเก็บครับพุ่น ป่าใหญ่ครับ เป็นร้อยไร่ป่านี่พี่น้อง โอ้ ได้คัก ถือว่าได้คักอยู่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ ค่ำแล้วพี่น้อง สิเข้าบ้านแล้วครับ ไปนี่จากแล้วพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ย ครับ สวัสดีครับ